สวัสดีครับผม วันนี้เราก็ enjoy jeffy นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกาลเวลาคาเฟ่กัน มีโน้ตเดอะแก๊งมาด้วยนะครับผม แล้วก็ตะเดอะแก๊งนะครับ ตะครับ
ครับผม
หันหน้ามาหน่อยครับผม
ไม่หันได้ไหมเขิน
โอ้เขินเขินเขิน มีคิมมี่ด้วยนะครับผม
คิวทำไมต้องคิมมี่
คิมมี่คิมมี่นี่กำลังเดินทางไปร้านกาลเวลาคาเฟ่ ชื่นใจดีครับผม นี่สั่งอะไรมาครับ
ชานมครับ
เป็นไงบ้าง
รสชาติก็เหมือนชานมเลย
นี่ <laughs> ผมเป็นชาผลไม้รวมนะ
ของกูเป็น
รสชาติจัดจ้าน
ผมเป็นชามะนาวครับ
ชามะนาวแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
อ๋องั้นชิมสิครับ
แสบคอ
เนี่ย
แสบคอ
คอ
ผมว่าเปรี้ยวมากเลย
สีหน้าเหรอ
กินตัวมัน
น้ำอร่อยสดชื่นมากครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวมีวิวข้างล่างด้วยเนาะ นี่เขามีสวนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันว่าน่าเดินขนาดไหน นี่ครับ เรากำลังเข้ามาในสวนข้างในร้านของเขาแล้วนะครับผม ตกแต่งได้บรรยากาศมากเลย ดอกสีม่วงกำลังออก ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ นี่ครับ แล้วจะมีจุดนั่งชมวิวนะครับผม บรรยากาศลมรับลมเย็นๆเลย นี่มีกระตงกระต๊อบ มีสี่กระต๊อบนะครับผม แบบคือเราสามารถเข้าไปวางของแล้วก็เดินเข้าไปในสวนเขาได้เลย เดี๋ยวจะเข้าไปวางแก้วนงแก้วน้ำก่อนนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนแล้ว จุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับผม ที่สวยๆเยอะมาก
ขอโทษนะครับ
<laughs> นี่เขามีบันไดขึ้นไปข้างบนถ่ายวิวด้วยนะ น้องโน้ตเดอะแก๊งขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ นี่ ดีมากครับ แสงดีมากเลยที่นี่
ดีไหม
เอ๊ะ ดูนะครับ คิมมี่ครับผม คิมมี่ เอาละครับ แล้วนี่ช็อตเด็ดเลย เดี๋ยวหาว่าเรามาไม่ถึง มาแล้วคือต้องนอนในนี้ด้วย นี่ครับผม บรรยากาศดีครับ ถ้าแดดลดลงนี่มีหลับแน่ เป็นไงบ้างครับ ตาเดอะแก๊ง
ก็ดีครับ
เออชิลเลย ชิลเลย โอ้ถ้าเปิดน้ำได้ผมเปิดแล้วเนี่ยเปิดไม่รู้เปิดได้ป่ะนะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม
ทำไมน้ำมันซ่าๆวะมึง
ใส่โซดาเยอะ
อ๋อ
enjoy jeffy นะครับ เดี๋ยวเราไปร้านไหนต่อเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม
แต่น้ำกูมันมียี่ห้ออย่างเงี้ย
เอออุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย
น่าจะเป็นเสือวะหรือสิงห์วะ
ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมว่า
หรือ แต่มันน่าจะเป็นช้างนะเว้ย
เออไปแล้วครับ
นี่ก่อนกลับแล้ว ก่อนกลับเราก็ซื้อเก๊กฮวยแก้วนะครับฮวยนะครับ
แก้หวยแก้วด้วยนะ